สวัสดีครับ ผู้ที่รักการทำเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องตัดหญ้าที่ลุยงานหนักเป็นพิเศษ แล้วก็ทนเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งก็คือเครื่องตัดหญ้า Husqvarna แบรนด์สวีเดนรุ่น ห้าสี่หนึ่ง RS ซีรีส์ใหม่ล่าสุดจากเครือ Husqvarna เรามาดูรายละเอียดสินค้ากันเลยครับ สำหรับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ประเภทเครื่องยนต์เป็นชนิด สอง จังหวะนะครับ ใช้น้ำมันออโต้ลูปผสมกับเบนซินในการใช้งานนะครับ ปริมาตรความจุกระบอกสูบจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ซีซี ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางลูกสูบจะอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตร ระยะช่วงชักจะอยู่ที่ สามสิบสาม มิลลิเมตรนะครับ กำลังเครื่องสูงสุดจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แรงม้าหรือ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์ ความเร็วรอบเดินเครื่องเปล่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที ความเร็วรอบสูงสุดใบตัดจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รอบต่อนาที คาบู ยี่ห้อ Volvo แท้จากญี่ปุ่นนะครับ ที่เครื่องตัวนี้ใช้จะเป็นแบบแผ่นไดอะเฟรม ชนิดหัวเทียนจะเป็น เอ็น จี เค บี พี เอ็ม เจ็ด เอ นะครับ ส่วนก้านของเครื่องตัดหญ้าจะมีขนาด ยี่สิบแปด มิลลิเมตร และแกนขับด้านในนะครับ จะอยู่ที่ เก้า มิลลิเมตร ปลายของแกนขับใบมีดนะครับ จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งช่วยในเรื่องของลดการสึกหรอจากการใช้งานหนักๆได้นั่นเองนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องนะครับ ของเครื่องเปล่าจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัม ทีนี้ผมจะมาแจ้งรายละเอียดแบบลงลึกนะครับว่าเหตุผลใดเราจึงต้องตัดสินใจใช้เครื่องตัดหญ้ายี่ห้อ Husqvarna รุ่น ห้าสี่หนึ่ง RS ซีรีส์ใหม่ล่าสุดจากเครือ Husqvarna ตัวนี้มาดูรายละเอียดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่หัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์ตัวนี้นะครับมีความพิเศษซึ่งมีขนาดใหญ่มีลูกปืนรองรับด้านในถึง สี่ ตัวนะครับ ซึ่งช่วยในการลุยงานหนักอัดงานหนักได้สบายนะครับ สามารถประกอบกับใบมีดนะครับ ได้ตั้งแต่ขนาด สิบ นิ้วจนถึง ยี่สิบ นิ้วได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ใบมีดทั่วไปตามท้องตลาดได้นะครับ แล้วก็ประกอบกับใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ให้นำไปใช้ในการตัดกิ่งไม้ท่อนไม้นะครับ หรือโซนภาคตะวันออกนะครับ ก็จะนิยมใช้ในการนำไปใส่ใบเลื่อยวงเดือนตัดไม้ยูคาลิปตัสนั่นเองนะครับ หน่วยงานต่างๆนะครับที่ซื้อไปใช้เป็นจำนวนเยอะๆในการตัดถนนหนทางนะครับ หรือเกษตรกรที่จะต้องนำไปตัดรับจ้างนะครับ ตัดหญ้ารายวันนะครับ หรือตัดหญ้าให้กับวัวที่เราเลี้ยงใช้งานหนักๆเป็นจำนวนเยอะๆทั้งวันนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะสมนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ คือการ์ดบังใบนั่นเองนะครับ ซึ่งการ์ดบังใบตัวนี้จะพิเศษกว่ารุ่น หนึ่งสี่สาม อาร์ ทู รุ่นก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราจะใช้ใบมีดที่มันยาวขึ้นก็สามารถเลื่อนขยับมาด้านหลังได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ การ์ดบังใบตัวนี้นะครับ ก็จะมีใบมีดมาให้อยู่ด้านซ้ายเนี่ยครับ เวลาที่เราประกอบใช้งานกับกระปุกเอ็นนะครับ แล้วเส้นเอ็นมันมีความยาวเกินออกมานะครับ เราก็กดไก่คันเร่ง เอ็นมันก็จะเหวี่ยงมาโดนใบมีดส่วนนี้แหละครับ ทำให้เส้นเอ็นมันขาดได้ขนาดที่พอดีนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือ ก้านของเครื่องตัดหญ้านะครับ ก้านตัวนี้นะครับเป็นก้านอลูมิเนียมแข็งอย่างดีพิเศษนะครับ มีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทาน ไม่หักง่ายแล้วก็ไม่เป็นสนิมนั่นเองนะครับ ความพิเศษของก้านเครื่องตัดหญ้า Husqvarna ตัวนี้นะครับ ก็จะรีดน้ำหนักลงมาให้เบากว่า รุ่น หนึ่งสี่สาม อาร์ ทู รุ่นก่อนนะครับ เพื่อช่วยให้เราใช้งานได้คล่องตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ภายในก้านนะครับจะมีความพิเศษแตกต่างจากเครื่องตัดหญ้าทั่วๆไปนะครับ จะมีบูทรองแกนอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะครับ ช่วยในการอัดงานหนักได้สบายนะครับ ทำให้แกนเพลาขับไม่คด หรือเวลาเราอาจจะทำหล่นบูทรองแกนข้างในมันจะช่วยไม่ให้แกนเพลาคดได้ง่ายนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือแฮนด์มือจับของเครื่องตัดหญ้านะครับ แฮนด์ตัวนี้ออกแบบมาแตกต่างจากรุ่น หนึ่งสี่สาม อาร์ ทู รุ่นก่อนเล็กน้อยนะครับ ในด้านมือจับ ที่เราใช้งานก่อนนะครับ ก็รายละเอียดต่างๆก็จะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไกคันเร่ง สวิตช์เปิดปิด แล้วก็ปุ่มสำหรับล็อกใบมีดให้ค้างนะครับ ส่วนข้อแตกต่างที่ต่างจากรุ่น หนึ่งสี่สาม อาร์ ทู ก็คือตัวก้านจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ป้องกันในเรื่องสนิมนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นก่อนก่อนหน้านี้ครับ ตัวก้านจะเป็นสนิม แล้วก็ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งจากรุ่นก่อนก็คือไอตัวก้านของเครื่องตัดหญ้าในรุ่นซีรีส์ห้าเนี่ยครับ มันจะออกแบบมาให้สั้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ เพื่อช่วยในการกระชับมากขึ้นให้เข้ากับสรีระของตัวเครื่องซีรีส์ห้านั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เขาจะออกแบบมาตัวห้อย สำหรับคล้องเกี่ยวสายสะพายนะครับ หนาแข็งแรงทนทานนะครับ เหมาะได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถเคลื่อนที่ได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็มีปลอกหุ้มกันความร้อนมาให้นะครับ ช่วยในเรื่องของการเอาไว้ล็อกสายคันเร่งด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนท้ายของตัวเครื่องนะครับ จะมีบูทรองแกนเพลาอยู่สองตัวนะครับ ขนาดใหญ่ ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน ลดการเมื่อยล้าจากการใช้งานเป็นเวลานานนั่นเองนะครับ ส่วนเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ก็จะออกแบบคลัตช์มาใหม่นะครับ ด้านในจะเป็นคลัตช์เหล็กขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็คลัตช์ก็จะนุ่มด้วยนะครับ เหวี่ยงตัวออกมาได้ไวนะครับ เพื่อช่วยจับกับไอตัวก้านเครื่องตัดหญ้านะครับ ทำให้รอบเดินเครื่องมากขึ้นกว่าในซีรีส์ก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อดีของคลัตช์เหล็กตัวนี้นะครับ มันก็จะมีความทนทานแข็งแรง แล้วก็สึกหรอได้ยากนะครับ อายุการใช้งานก็จะยาวนานครับ การันตีได้เลยว่าเกิน ห้า ปีขึ้นไปแน่นอนนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงชนิดของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ออกแบบชนิดของเครื่องยนต์มาใหม่ให้ดูสวยงามตามแบบฉบับของแบรนด์สวีเดนนั่นเองนะครับ ชนิดของเครื่องยนต์นะครับ เหมือนที่ผมพูดไว้ก็คือเป็น เครื่องยนต์ สอง จังหวะนะครับ ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ หรือแก๊สโซฮอล์ได้ ผสมกับน้ำมันออโต้ลูปในอัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ได้ ห้าสิบต่อหนึ่ง ได้นะครับ คาร์บูเรเตอร์วอลโบแท้จากญี่ปุ่นนะครับ เป็นแบบแผ่นไดอะเฟรมนะครับ มีลูกยางแยกอยู่ใต้ตัวเครื่องนะครับ เวลาเราใช้งานก็เติมน้ำมันนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็แยกน้ำมันประมาณ ห้าถึงเจ็ด ครั้งนะครับ ให้น้ำมันเต็มลูกยางแยกก่อนนะครับ แล้วก็ปิดโช้คนะครับ ดึงสตาร์ทประมาณ สี่ห้า ครั้งนะครับ จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นคล้ายจะติดนะครับ แต่ยังไม่ติดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดโช้คนะครับ ดึงปกติอีก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะติดเป็นปกตินะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงชนิดหัวเทียนนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเทียน เอ็น จี เค แท้เบอร์เจ็ดนะครับ ที่เขาให้มานอกจากนั้นนะครับที่แตกต่างจากซีรีส์ก่อนนะครับ ก็จะเป็นดึงสตาร์ทตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีระบบช่วยดึงนะครับ ให้ดึงง่ายขึ้นกว่ารุ่นก่อนนั่นเอง ขนาดถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้สามารถบรรจุน้ำมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ลิตรนั่นเองนะครับ ความพิเศษของเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ จะออกแบบแผ่นกรองอากาศมาใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นแบบแผ่นกรองละเอียดนะครับ สองชั้นนะครับ นี่นะครับ แผ่นกรองละเอียดนะครับ แล้วก็มีตัวแผ่น รองอีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะครับ การทำความสะอาดนะครับ ก็เวลาที่เราใช้งานในสถานที่มีฝุ่นเยอะๆ ก็แนะนำประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ เป่าทำความสะอาดครั้งหนึ่งนะครับ ข้อดีของเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับ เสียงนุ่มขึ้นกว่าซีรีส์ก่อนนั่นเองนะครับ ทั้งน้ำหนักที่เบาขึ้นที่ลดลงมาเหลือเพียง เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ไม่รวมใบมีดตัด ถ้ารวมก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสาม กิโลกรัมนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่าเสียงสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า เดซิเบลนะครับ อุปกรณ์นะครับที่มีมาให้ในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือหนึ่งเล่มนะครับ ซึ่งรองรับภาษาไทยด้วยนะครับ คู่มือตัวนี้นะครับ สามารถดูรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคสินค้าต่างๆ เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดประแจนะครับที่แถมมาให้นะครับ แล้วก็มีแผ่นรองใบมีดนะครับ อย่างหนาอย่างดีมาให้หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็จะมี ปลอกหุ้มใบมีดนะครับ ป้องกันอันตรายหลังการใช้งานก็ควรที่จะสวมปลอกใบมีดเก็บไว้นั่นเองนะครับ ป้องกันการบาด ต่อไปนะครับก็จะเป็นใบมีดนะครับ ซึ่งแบรนด์ฮุสวาน่าตัวนี้นะครับ ให้มาที่ขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ แล้วก็มีความหนาเป็นพิเศษเลยนะครับ สำหรับใบมีดตัวนี้ ตีแบรนด์ฮุสวาน่ามาเรียบร้อยนะครับ และผลิตในประเทศนอร์เวย์แท้นะครับ มีความหนาเป็นพิเศษ สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนั่นเองนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือสายสะพายนะครับ ตัวนี้ให้สายสะพายอย่างดีมาเลยนะครับ เป็นสายสะพายคู่นะครับ ทนเป็นพิเศษนะครับ นุ่มตอบโจทย์การใช้งานหนักๆได้เลยนะครับ หากท่านใดนะครับที่สนใจเจ้าเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจ Husqvarna Shop Thailand หรือจะในช่องทาง YouTube ของเรานะครับ ที่ช่อง MPK Shop Online ได้เช่นกันนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ติดต่อสั่งซื้อเข้ามานะครับ ผมการันตีว่าจะได้ของแท้นะครับ และราคาที่พิเศษกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ ในครั้งหน้าผมจะมารีวิววิธีการใช้งานเครื่องอย่างละเอียดนะครับ ให้ ดูเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงในท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมีรีวิวสาธิตการใช้งานจริงให้ดูด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ